ค่ะท่านผู้ชมวันนี้ฝ้ายจะพามาเช็คราคาบอนสีนะคะ ทั้งเก้าชนิดนะคะ ตรงหน้านี้แดงๆบอนสีเก่าโบราณของไทยที่หายากมากๆนะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะพามา เดี๋ยวฝ้ายจะบอกราคาที่ฝ้ายได้มาเนาะบางต้นได้มาประมาณหลายเดือนที่แล้วนะคะ บางต้นก็ได้มาตอนที่ราคาแบบเริ่มฮิตกันแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวฝ้ายจะบอกราคาที่ฝ้ายได้มานะคะท่านผู้ชม ตั้งแต่ถูกๆเลยก็มีนะคะ และเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมเนาะช่วยกันคอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์ใต้แสดงความคิดเห็นนี้นะคะว่า ราคาที่ท่านผู้ชมได้มา หรือที่ท่านผู้ชมไปเห็นมาเนี่ยเขาขายกันต้นประมาณเนี้ยค่ะ อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เท้าพันตาต้นนี้นะคะท่านผู้ชม ตอนฝ้ายซื้อมาเป็นเบี้ยเล็กๆนะคะ ซื้อมาประมาณหกสิบบาทนะคะ เนาะต้นนี้นะท่านผู้ชมคอมเมนต์ใต้คอมใต้โพสต์นี้เลยนะคะว่า ว่าปัจจุบันเนี่ยเท้าพันตาต้นแบบไซส์ขนาดเนี้ยมันควรจะไปเท่าไหร่แล้วนะคะ ตอนได้มาเป็น baby เนาะแจ้งก่อนนะคะ เลี้ยงมาประมาณสองเดือนนะคะ โตขนาดนี้ค่ะ นะคะ คอมเมนต์ใต้นี้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ ไปกันที่ไกรทองค่ะ ต้นนี้น้องชื่อไกรทองเฉยๆนะคะ ไม่มีประเสริฐตามหลังเนาะถ้าเป็นไกรทองประเสริฐก็จะกัดฮาร์ปแดงนะคะ อันนี้คือไกรทองค่ะ ตอนฝ้ายได้มาเนี่ยก็ อยู่ที่ราคาห้าร้อยบาทนะคะ ปัจจุบันไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่แล้วเนาะ ให้ท่านผู้ชมช่วยกันคอมเมนต์หน่อยนะคะ ตอนได้มาห้าร้อยบาทก็จะเล็กกว่านี้สักหน่อยเนาะ ฝ้ายก็เลี้ยงมาเรื่อยๆนะคะ สวยมากๆนะคะ ต่อไปค่ะ ไปที่ไกรทองประเสริฐต้นนี้ค่ะ เลี้ยงมาแล้วประมาณสองเดือนนะคะ ตอนได้มาประมาณหกสิบบาทนะคะ ถ้าจะไม่ผิดเนาะประมาณหกสิบบาทนะคะ ปัจจุบันน่าจะหาซื้อไม่ได้แล้วนะคะ ราคานี้นะคะ ทั้งสองต้นเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ฝั่งนี้คือฮองเฮาค่ะ ฮองเฮานะคะ ต้นนี้ฝ้ายได้มาในราคาสามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาทค่ะ ปัจจุบันฮองเฮาเท่าไหร่แล้วเอ่ย ท่านผู้ชมคอมเมนต์ใต้ใต้วิดีโอนี้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ ไปกันที่นางพลิ้วค่ะ นางพลิ้วรู้สึกว่าจะได้มาสามร้อยห้าสิบนะคะ สามร้อยห้าสิบบาทเนาะ ปัจจุบันไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่แล้วนะคะท่านผู้ชมใครทราบคอมเมนต์ใต้ใต้แสดงความคิดเห็นนี้เลยนะคะ ต่อไปค่ะพระนารายณ์ค่ะมีสามใบ ได้มาราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ ต่อไปค่ะไปกันที่ตาละแม่กุสุมานะคะต้นนี้จำคับคล้ายคับคานะคะ น่าจะประมาณอยู่ที่ ประมาณหกสิบบาทถึงหนึ่งร้อยบาทอะค่ะท่านผู้ชมต้นนี้นะคะ นะคะตาระแม่กุสุมาเนาะ อ่า และนี่ก็คือบอนสีนะคะ ที่ฝ้ายได้มาเนาะบางต้นได้มาตั้งแต่ราคายังไม่แรง กับราคาเริ่มฮิตกันแล้วนะคะ ให้ท่านผู้ชมนะช่วยกันคอมเมนต์นะคะ ราคาปัจจุบันนะ ช่วงนี้นะคะ ช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะว่าเขาขายกันไซส์ประมาณนี้นะคะ หรือเล็กกว่านี้ กี่ใบกี่ใบนะคะ ประมาณเท่าไหร่นะคะ ให้ท่านผู้ชมช่วยกันคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยววันนี้ฝ้ายจบกันไปกับ ราคาบอนสีนะคะ ที่ฝ้ายได้มาเนาะ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวจะมีคลิปต่อนะคะ คลิปต่อของนี่ค่ะ บอนสีพันธุ์เก่าหายากอีกหลาย ๆ ตัวนะคะ ที่เป็นราคาของเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นตะแม่กุสุมา สาวสันกำแพง กวนอู แล้วก็ดาบฟ้าฟื้นนะคะ สีบุรีรัมย์นางรากสด อันนี้กุมภกันนะคะ นารายเรืองภพ นางกิรินีนะคะ อีกอีกหลายต้นเลยค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ลากันไปแค่นี้นะคะท่านผู้ชม ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง ลูกชาวนาอีล่ามาลาเดอร์ด้วยวันนี้ลาไปก่อน กับบอนสีสวยๆ สวัสดีค่ะ